พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
หลังจากที่เราได้เงินจาก IPO แล้วเราก็มีแผนในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตสร้างโรงงานใหม่แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตอีก1เท่าเพิ่มในส่วนตัวของคลังสินค้าอัตโนมัติส่วนที่ 3 ก็คือเราก็จะคืนเงินกู้ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเป้าหมายในการเติบโตแต่ละปีอยู่แล้วเราก็มองว่าหลังจากที่เราเพิ่มในส่วนตัวของกำลังการผลิตแล้วมองว่าตัวของรายได้เราก็จะโตตามเป้าหมายของเราในแต่ละปีว่าเราจะโตอยู่ประมาณปีหนึ่งก็ประมาณสัก 15-20% ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราเริ่มพัฒนาจากตัวที่เป็น co-developer มาเป็นตัวเป็น strategic partner เป็นคู่ค้าเชิงกลยุทธ์เราก็มีลูกค้าของต่างประเทศเองเราคุยกับลูกค้าเป็นแผนระยะ 3 ปีถึง 4 ปีในการเติบโตไปกับเขาซึ่งเขาแต่ละลูกค้าเองเขาก็มีแผนในการเติบโตอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็น OEM สำหรับตัวที่ส่งออกส่วนตัวของภายในประเทศเองเราก็มีการทำแบรนด์แล้วเราคงเพิ่มในส่วนของการทำแบรนด์ในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นในช่วงประมาณ 3-5 ปีจากนี้ไปเพราะเรามองว่าการทำแบรนด์ยังช่วยในเพิ่มในส่วนของอัตรากำไรได้
สำหรับธุรกิจ OEM ค่ะจะอยู่ที่ 97% นะคะ แบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็ยังมีสัดส่วนน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็มีกลยุทธ์ที่จะเพิ่มสัดส่วนในส่วนของแบรนด์ของตัวเองอะค่ะให้เป็น 10% ภายใน 5 ปี AAI ค่ะเราอยู่ในธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เติบโตนะคะ ไปกับเมกะเทรนด์โลกเลย ก็อยู่ในธุรกิจอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบอะค่ะก็จะเห็นว่ามันกระทบกับธุรกิจ food ไม่มากนะจุดเด่นของ AAI เลยก็อยู่ที่เรามีทีม R&D ที่มีศักยภาพ มีกระบวนการผลิตมีทีมงานนะคะ ที่สามารถบริหารจัดการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้านะคะ ในขณะเดียวกันเราก็เป็น one stop service ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ AAI เนี่ยเติบโตมาได้ทุกวันนี้ ในฐานะถ้าบอกว่าเราเป็นแบรนด์ค่ะ การแข่งขันแน่นอนค่อนข้างรุนแรงนะคะ เราก็อย่างที่เห็นว่าในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นการแข่งขันแต่ละแบรนด์ในตลาดประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมาก แต่ AAI เองในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่เป็นผู้ผลิตด้วย ต้องเรียนว่าเรามีความมั่นใจในการทำแบรนด์เรา ในขณะที่ตลาดต่างประเทศ ถ้าเรามองที่ธุรกิจ OEM ซึ่งเป็นธุรกิจหลักนะคะ เรามองว่าวันนี้ตลาดโลกยังใหญ่พอสำหรับผู้ผลิตไทยที่มีศักยภาพให้เราเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็พาให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกรายใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะ เหมือนกับอีกหลาย ๆ อุตสาหกรรมที่เราก็เป็นเบอร์หนึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกันตัวที่เป็น SKU ใหม่ๆเราตั้งเป้าไว้อยู่ประมาณสัก 150ถึง300 ในส่วนของ SKU ซึ่งตรงนี้เองตัวนี้มันเป็นตัวที่จะทำให้เราเพิ่มรายได้กับตัวของลูกค้า แล้วมันก็เป็นการแสดงศักยภาพของตัวของ AAI ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยยังมีการพัฒนาในตัวของสินค้าใหม่ๆ แปลว่าลูกค้ายังมีความต้องการที่จะเติบโตไปกับเรา ตอนนี้เราทำตลาดมาได้สัก 2-3 ปีแล้ว เรามีการขายไปกับตัวของทางด้าน MT แล้วก็ทางด้าน Pet Shop ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องสร้างตัวของแบรนด์ Awareness เราก็ถึงได้มีการเชิญคุณพีพีคุณบิวกินเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์แล้วก็ในส่วนของคุณใบเฟิร์นก็มาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ให้กับทางอีกแบรนด์หนึ่งของเรา เราก็หวังว่าตัวนี้หลังจากที่เรามีการสร้างตัวของแบรนด์ Awareness เรียบร้อยแล้ว ในสัดส่วนของรายได้จากการขายภายในประเทศก็จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเราก็มีตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันระยะ 3 ปีถึง 5 ปี เรามองว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมหลังจากที่เราทำการได้เปิดตลาดแล้ว ราคาก็ถือว่าเป็นที่พอใจจากการตอบรับ แล้วก็สนับสนุนจากพวกนักลงทุนต่างๆ
ต้องบอกว่าเราดีใจที่เห็นราคาแบบนี้แสดงว่านักลงทุนให้การตอบรับ AAI ในฐานะที่จะเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วก็จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อเป็นผู้นำบริษัทอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกรายใหญ่ของไทย
ครับ
คงมีส่วนหนึ่งที่นำไปชำระหนี้ DE ก็คงลดลงนะคะ แต่ว่าเรามองว่าเป็นภาวะชั่วคราวมากกว่านะคะ หลักๆเนี่ยเราเองเราก็คิดว่าจะทำให้บริษัทมีศักยภาพในการที่จะมีโอกาสในการที่เติบโตในอนาคตในแบบอื่นๆด้วยไม่ใช่เฉพาะการเติบโตด้วยกำลังของตัวเองนะคะ ในแผนกลยุทธ์ของกลุ่มบริษัทเอเชียนะคะ เรามองการเติบโตร่วมกันทั้ง supply chain นะคะ ต้นน้ำปลายน้ำนี้ การที่ AAI มีเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนก็สามารถทำให้ AAI มีโอกาสที่จะอาจจะมีการขยายธุรกิจในลักษณะของการร่วมทุนนะคะ หรือการไปเป็น partner กับบริษัทที่เป็นต้นน้ำหรือบริษัทที่เป็นปลายน้ำของ AAI DE ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 1 เท่าตลาดช่วงแรกๆอาจจะต่ำต้องเรียนว่าบริษัท AAI เป็นหนึ่งในธุรกิจผู้ผลิตแล้วก็เราเชื่อมั่นว่าเราเป็นผู้ผลิตที่มีมาตรฐานในระดับชั้นนำของประเทศ ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ AAI ก็น่าจะได้พิสูจน์มาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราสามารถบริหารงานผ่านภาวะวิกฤตมาแล้วก็นำพาบริษัทให้เติบโตนะคะ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ทางหนึ่ง แต่ว่าในอนาคตเนี่ย AAI เองก็ยังต้องผ่านบทพิสูจน์ที่จะขยายกำลังการผลิตนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นไปหวังว่าท่านนักลงทุนจะให้การสนับสนุน AAI ค่ะ
หลังจากวันนี้แล้วทาง AAI เองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของแผนกำลังการผลิตที่เราได้ plan ไว้ที่จะขยายเติบโตต่อเนื่องไป ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของ AAI ขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.